ผิดหวังซ้ำๆจนหมดไฟยามีนประกาศเลิกเล่น volleyballชายไทย หลังจบซีเกม 2025 ยามีน กฤษดานินสวัยเตรียมเลิกเล่น volleyballชายไทย หลังจบซีเกม 2025 รับผิดหวังในซีเกม 2 สมัยติดทำหมดไฟ วันที่ 20 กรกฎาคม 67 ยามีน กฤษดานินสวัยบอลเร็ว volleyballชายทีมชาติไทยประกาศเตรียมเลิกเล่นทีมชาติหลังจบทัวร์นาเมนต์ซีเกม 2025 ที่จะจัดแข่งขันที่ประเทศไทยระหว่างวันที่ 9 ถึง 25 ธันวาคม 2025 ยามีนเปิดเผยผ่านรายการทีทวัฒน์ซัดตำนาน EP 3.1 ทางช่องวันเทออีบอชแนลว่าการล้มเหลวในซีเกม 2 สมัยหลังสุด 2021 2023 แพ้ทีมเดิมๆทั้งกัมพูชาและเวียดนามมันทำให้ผมไม่อยากเล่นทีมชาติแทบจะหมด passion ในการเล่น volleyball ไปแล้วพอกลับมาเหมือนผมแค่เล่นตามหน้าที่แต่พอผมรู้ว่าปี 2025 จะแข่งที่ไทยผมก็กลับมามี passion เพราะมันจะเป็นการเล่นทีมชาติครั้งสุดท้ายของผมจะเล่นแต่สโมสรอย่างเดียวและผมจะทำทุกทางให้ทีมคว้าแชมป์หรือเข้าชิงชนะเลิศให้ได้ผมก็ดีใจแล้วครับชมคลิปคลิกที่นี่สำหรับยามีนปัจจุบันอายุ 32 ปีเล่นให้กับนครราชสีมาคิวมิน CVC และติดทีมชาติไทยตั้งแต่ปี 2011 คว้าเหรียญทองซีเกม 4 สมัยติดต่อกัน 2011 ถึง 2017 และแชมป์ AVC Challenge Cup 2023 1 สมัย ข่าวแนะนำเปิดคะแนนที่ทีมชาติไทยจะได้ท่าชนะสิงคโปร์ลุ้นอันดับโลกต่ำกว่า 100 ถ้าผลอีกคู่เป็นใจ